มีพรานหนุ่มที่อาศัยอยู่ชายป่าเขาวงกตที่มักจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าครั้งหนึ่งนานหลายๆวันจึงจะกลับออกมาจากป่าสักทีหนึ่งเพราะว่ามีนิสัยไม่ชอบคนหมู่มากหรือพบปะสังสรรค์กับใครและจะชอบความสงบเงียบในผืนป่าเสียมากกว่าที่ทำแบบนั้นได้ก็เพราะว่าครอบครัวไม่มีพ่อแม่ก็เสียไปหมดแล้วมีพี่น้องอยู่สองคนก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวอยู่ต่างบ้านก็เลยไม่มีห่วงอะไรด้านหลังหรือต้องกลัวอะไรในผืนป่าเพราะว่าเป็นคนเดียวที่สืบทอดวิชาการเป็นพรานจากพ่อทั้งเรื่องการใช้อาวุธและวิชาอาคมต่างๆจนมีความชำนาญตั้งแต่ที่พ่อยังไม่ตายชาวบ้านในหลายๆหมู่บ้านในละแวกเขาวงกตแห่งนั้นส่วนมากจะมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์กันแทบทั้งสิ้นหรือไม่ก็ทิ้งลูกเมียเอาไว้เข้าไปหาทำงานในตัวเมืองเพราะไม่มีไร่นาทำกันมากนักพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นผืนป่าใหญ่หนาทึบที่สมัยนั้นยังไม่นิยมตัดโค่นเอาเนื้อไม้กันจึงมีชาวบ้านที่จะล่าสัตว์เลี้ยงชีพเป็นส่วนใหญ่ ทิดชงพรานหนุ่มจะล่องไปตามผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลแบบไม่มีกำหนดจุดหมายว่าจะไปส่วนใดของผืนป่าก็เลยมีโอกาสได้เหยียบย่ำเข้าไปเกือบทุกพื้นที่ไม่ค่อยได้ล่าสัตว์ใหญ่เหมือนอย่างพรานทั่วไปเขาเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเอาออกมาให้ใครลำพังตัวคนเดียวเพียงสัตว์เล็กๆก็เลี้ยงตัวอยู่ได้แล้วพืชผักในป่าก็มีอยู่อย่างมากมายที่ชอบกินพ่อแม่ได้สอนให้กินมาตั้งแต่เด็กเวลาส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่ในป่าก็คือนอนเล่นพักผ่อน นั่งสมาธิไปด้วยนอกจากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเห็นมามากมายกับสัตว์ป่าที่มีอยู่อย่างมากมายในผืนป่าแห่งนั้นที่ชอบคือความสงบเงียบสบายใจมากกว่านานๆครั้งจะได้พบเจอกับพรานคนอื่นๆเข้าโดยบังเอิญบ้างแต่ก็ไม่ค่อยได้พูดจาอะไรกันมากมายนักส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้จักกันเสียด้วยซ้ำการอยู่กินนอนอยู่ในผืนป่าเสียเป็นส่วนใหญ่นั้นพรานหนุ่มอย่างทิดชงไม่เคยพบเจอกับเรื่องราวลึกลับหรือว่าอาถรรพ์ใดๆเลยแม้แต่ครั้งเดียวอาจจะเป็นเพราะว่ามีวิชาอาคมและการทำพิธีทุกครั้งอย่างถูกต้องที่พ่อได้พร่ำสอนเอาไว้ก็เลยไม่มีอะไรสามารถจะมาแผ่วผ่านไปได้เรื่องพลังสมาธิที่ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ฝึกฝนอยู่ไม่เคยขาดนั้นก็คงจะมีอานุภาพไม่ใช่น้อยแต่ว่าไม่เคยมีความคิดที่จะใช้หรือว่าลองกับอะไรเรื่องวิชาอาคมนั้นพรานส่วนใหญ่ต้องมีกันเอาไว้เพื่อเอาตัวรอดมีพรานเฒ่าอยู่คนหนึ่งที่เคยพบเจอกันมาแล้วหลายครั้ง ไม่ได้แปลกใจอะไรกับพรานหนุ่มอย่างทิดชงแต่ทิดชงนั้นเป็นที่แปลกใจกับพรานผู้เฒ่านั้นมากเพราะเจอกันทีไรก็จะไม่ค่อยได้เห็นพรานหนุ่มตั้งใจจะล่าสัตว์มากนักไม่นั่งก็นอนหรือไม่ก็นั่งสมาธิจึงอยากจะลองของว่าพรานหนุ่มนั้นมีอะไรมากมายจึงได้กล้าเข้ามาอยู่ในผืนป่าเพียงคนเดียวหรือที่ไม่เกรงกลัวอะไรเลยสำหรับพรานทั่วไปในวัยเดียวกันกับทิดชงไม่เคยเห็นว่ามีใครกล้าเข้ามาล่าสัตว์เพียงคนเดียวตามลำพังแบบนี้เมื่อมีโอกาสในค่ำคืนของคืนหนึ่งหลังจากที่เห็นพรานหนุ่ม ก็ได้แอบหลบเข้าไปหาที่มาเหมาะมัดห้างไว้บนต้นไม้ ซึ่งไกลออกไปพอสมควร ตกดึกชะงัดก็ได้ทำพิธีอะไรบางอย่างขึ้นมาโดยใช้น้ำในกระบอกไม้ไผ่ที่ติดตัวมาด้วยทำเป็นน้ำมนต์ขึ้นสำหรับเอาไว้คลายมนต์สะกดให้กับตัวเองหลังจากที่ทำพิธีของตนเองเสร็จสิ้นก็แขวนปืนกับกระบอกไม้ไผ่ไว้บนนั่งห้างแล้วก็ปีนลงมาด้านล่างทันทีแต่พรานผู้เฒ่าผู้นี้กำลังกลายร่างของตนเองนั้นไปเป็นเสือเข้าใจว่าคงจะใช้วิชาเสือสมิง พรานเฒ่าผู้นี้คงจะมีวิชาอาคมอยู่มากจึงจะสามารถทำเช่นนี้ได้แต่หากว่าไม่สามารถที่จะใช้น้ำมนต์ที่ทำไว้ ล้างอาถรรพ์อาคมของตนเองได้ก็จะกลายเป็นเสือโดยที่จะไม่สามารถกลับมาเป็นคนได้อีกพอครบสามวันก็จะกลายเป็นเสือโดยที่จำตัวเองไม่ได้อีกต่อไป ที่ต้องทำถึงขนาดนี้ไม่รู้ว่าคิดจะทำอะไรกับพรานหนุ่มกันแน่ท่าทางคงจะไม่ใช่แค่ลองวิชาน่าจะเล่นกันถึงตายเสียมากกว่าทิดชงพรานหนุ่มมักจะชอบอากาศในช่วงกลางคืนร่างกายนั่งสมาธิเพราะรู้สึกว่าเย็นสบายแล้วก็เงียบสงบดีช่วงดึกๆขณะที่ทำสมาธิอยู่ก็มีเสียงผิดปกติเดินย่ำเหยียบใบไม้เข้ามา แล้วก็ร้องเรียกดังมาแต่ไกล ทำให้จำได้ว่าเป็นพรานเฒ่าที่เคยพูดคุยกันมาก่อนทิดชงก็ลืมตาคลายออกจากสมาธิเพ่งมองฝ่าความมืดไปทางเสียงที่ได้ยินนั้น ก็เห็นว่าเป็นพรานเฒ่าคนนั้นจริงๆพอมาถึงพรานเฒ่าก็บอกว่าจะขอขึ้นมาอยู่บนนั่งห้างด้วยแต่ว่าทิดชงนั้นเห็นว่าห้างเล็กเกินไปที่จะนั่งได้สองคนอีกอย่างตนเองนั้นไม่ค่อยชอบให้ใครมาวุ่นวายมากนักจึงได้ตอบปฏิเสธไปแต่พรานเฒ่าก็ยังดึงดันที่จะปีนขึ้นมาให้ได้และไม่ฟังเสียงรีบปีนขึ้นมาทันทีด้วยความคล่องแคล่วราวกับว่ามีเรี่ยวมีแรงมากเกินกว่าคนทั่วไป ทิดชงไม่ได้ว่าอะไรก็เลยปล่อยให้ปีนขึ้นมาจนถึงตัว พอขึ้นมาได้ก็ทำท่ายิ้มอย่างพอใจ ก่อนที่เพียงครู่เดียวก็ทำท่าทางคล้ายว่าตัวเองนั้นเป็นเสือทั้งแยกเขี้ยวทั้งยกมือขึ้นทำท่าทางเหมือนกับว่าเป็นกรงเล็บเตรียมจะตะปบเข้าขย้ำทิดชงแต่กลับถูกถีบหงายหลังตกลงไปด้านล่างเสียงดังตุบทิดชงแปลกใจว่าพรานเฒ่าจะทำอะไรกับตนกันแน่แต่พรานเฒ่าตกลงไปก็รู้สึกเจ็บปวดจุกเสียดไปหมดทั้งร่างกายมองดูตัวเองกลับพบว่ายังเป็นคนอยู่เช่นเดิมไม่สามารถที่จะกลายไปเป็นเสือสมิงเข้าทำร้ายทิดชงได้ แต่เพียงครู่เดียวก็กลับกลายมาเป็นเสือได้อีกจึงได้คืนร่างกลับมาเป็นคนเช่นเดิมแล้วก็รีบปีนขึ้นไปอีกครั้งขณะที่ทิดชงนั้นรู้สึกตัวแล้วว่าพรานเฒ่าผู้นี้จะปีนขึ้นมาทำอะไรกับตนเองก็ปล่อยให้ปีนขึ้นมาอีกครั้งจนถึงตัวพรานเฒ่าเองก็ยังคงทำเช่นเดิมและกลายไปเป็นเสือไม่ได้อีกแล้วก็ถูกทิดชงนั้นถีบลงไปที่พื้นอีกครั้งคราวนี้ถึงกับนอนขดตัวงอแทบลุกไม่ขึ้นก่อนจะกลายร่างไปเป็นเสือเดินถอยห่างออกไปแล้วก็ร้องคำรามลั่นด้วยความโมโห ที่ถูกอาคมของพรานหนุ่มจนไม่สามารถจะกลายร่างเป็นเสือเข้าไปทำร้ายได้ทิดชงนั้นไม่ค่อยชอบคนที่มาวุ่นวายมากนักแถมยังคิดจะเข้ามาลองดีเข้าอีกจึงยกปืนขึ้นแล้วก็พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอยู่เพียงครู่เดียวก็ลั่นไกปืนทันทีพรานผู้เฒ่าที่อยู่ในร่างของเสือสมิงคิดว่ากระสุนคงไม่สามารถจะระคายเคืองผิวของตนเองได้ก็เลยยืนจังก้ารับคมกระสุนอยู่อย่างไม่สะทกสะท้านปังกระสุนพุ่งเข้าต้นขาขวาทะลุออกอีกฝั่งอย่างง่ายดายเสือสมิงเฒ่าสะดุ้งเฮือกหน้าคว่ำกระสุนอีกนัดก็ระเบิดขึ้นตามมาติดๆปังกระสุนพุ่งเข้าสะโพกด้านหลังฝั่งเดียวกันทะลุออกด้านหลังราวกับว่ายิงหยวกกล้วย วิชาเสือสมิงของพรานไม่สามารถจะหนังเหนียวพอจะหยุดกระสุนปืนของทิดชงได้ มีเสียงที่ร้องลั่นดังออกมาด้วยความเจ็บปวดเป็นเสียงของพรานเฒ่านั้นเองด้วยความเจ็บปวดและตกใจสุดขีดก่อนจะรีบกระโจนหนีหายเข้าไปในความมืดด้านหน้า ทิดชงไม่ได้กะว่าจะเอาถึงตายเพียงแต่จะเตือนเอาไว้ว่าอย่ามายุ่งเท่านั้นเสือสมิงเฒ่านั้นกระเสือกกระสนกลับมาถึงใต้นั่งห้างของตนเองคืนร่างเป็นคนแล้วก็ไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปบนนั่งห้างได้แขนกับขาถูกกระสุนปืนของทิดชงนั้นบาดเจ็บอย่างหนักแม้แต่จะยืนก็ไม่สามารถที่จะทำได้เมื่อไม่สามารถใช้น้ำมนต์มาล้างมนต์สะกดของตนเองได้เดี๋ยวก็แปลเปลี่ยนไปเป็นเสือเดี๋ยวก็แปลเปลี่ยนไปเป็นคนอยู่แบบนั้นโดยที่ทำอะไรไม่ได้อีกเลยไม่ได้กินไม่ได้รักษาอาการบาดเจ็บจนเริ่มจะหมดเรี่ยวหมดแรงลงผ่านไปสามวันก็ไม่สามารถจะกลับคืนร่างมาเป็นคนได้อีกและเริ่มจะจำตัวตนของตนเองไม่ได้มีสัตว์อะไรผ่านไปผ่านมาก็จับกินจนหมดจนได้กลายเป็นเสือไปอย่างถาวรไม่นานมากนักก็ถูกไล่ล่าจากพรานที่เข้าไปล่าสัตว์จนตายเพราะออกย่ำเดินไปทั่วผืนป่าหลังจากที่หายดีแล้วแต่ไม่ค่อยมีสัญชาตญาณการล่าอาหารมากนักอาคมก็เสื่อมถอยลงไปจนไม่สามารถจะทนคมกระสุนปืนได้อีกแล้วก็สร้างความตกตะลึงให้กับพรานที่ยิงตายเข้าไปด้วยหลังจากที่ตายร่างกลับกลายมาเป็นคนเช่นเดิมแต่ว่าเป็นคนครึ่งเสือและอีกครึ่งเป็นพรานเฒ่า ที่พรานคนที่ยิงตายนั้นเคยเห็นมาก่อนด้วยซ้ำเรื่องแต่พรานเฒ่าเป็นเสือสมิงจึงได้รู้ได้ได้เข้ามาเห็นด้วยตาของตนเองของพรานอีกหลายคนแต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับทิดชงเลยทิดชงเองก็ไม่คาดคิดและตั้งใจว่าพรานเฒ่าจะไปพบกับจุดจบแบบนั้นเข้าได้แต่ขออโหสิกรรมให้เลิกอาฆาตแค้นแก่กันไป